สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววีริยา การด ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะครุศาสตร์ สาขาศิลปศึกษา ภูมิลำเนา เป็นคนตำบลปางตาไว อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร ไลฟ์สไตล์นะคะ เป็นคนลุยๆ ห้าวๆ ค่ะ สำหรับงานที่กำลังทดลองทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นงานจิตรกรรมผสมบนเปลือกหอยค่ะ ขนาด 110 x 70 โดยแนวคิดได้มาจากผ้าป่าองค์พระมหาเจดีย์ค่ะ ศิลปินที่ชื่นชอบนะคะ อาจารย์เฉลิมนาคีรักษ์ค่ะ ท่านสร้างสรรค์ผลงานเกี่ยวกับจิตรกรรมไทยร่วมสมัยค่ะ การได้เห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังต่างๆ บนวัดหรือสถานที่ต่างๆนะคะ ส่วนความพิเศษของเทคนิคนี้ก็คือ เปลือกหอยเวลาโดนแสงมันจะแวววาวมีความเล่นแสงค่ะ สรุปสิ่งที่ได้จากการสร้างสรรค์ผลงาน อันดับแรก 4